เฮ้ย เงินทั้งนั้นเลยอะ ของใครวะเนี่ย
โหเงินเยอะเลย
เฮ้ย
ไอเดียเงินเยอะขนาดนี้ไปเอาจากไหนมาเนี่ยหรือไปแอบขโมยมา
โอ้ยไม่ใช่นะพี่อายฉันบังเอิญเจอมาน่ะจะไปขโมยของใครได้ล่ะ
บังเอิญเจองั้นเหรอเจอที่ไหนอะ
ก็ที่ทำงานเรานี่แหละ
ถ้าเจอที่นี่งั้นก็แสดงว่าเป็นของส่วนกลาง ไอเดียไปแบ่งกันใช้ดีกว่า
โอ้ยไม่เอาหรอกพี่อายถึงพี่อายเอาเงินก้อนนี้ไปใช้อ่ะพี่อายก็เอาไปใช้ได้แบบไม่สบายใจหรอกฉันว่าจะเอาไปให้หัวหน้า
ไอเดียอย่างโง่ไปหน่อยเลยเงินตั้งเยอะถ้าเราแบ่งกันใช้นะสบายไปหลายเดือนเลยนะมาแบ่งกันดีกว่า
โอ้ยพี่อายฉันเอาไปให้หัวหน้าก่อนนะ
เอ้า
เช็คดีๆนะข้างบนน่ะ มีอะไรหรือเปล่า
คือว่าหนู
มีอะไรก็พูดมา เธอมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้ไม่พูดสักที นี่อะไร
หัวหน้าลองเปิดดูสิคะ
โห เธอไปเอาเงินเยอะแยะพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
พอดีว่าฉันเจอมันตกอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างเรานี่แหละค่ะเลยอยากจะให้หัวหน้าช่วยตามหาเจ้าของให้หน่อย
เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะเจอเงินเยอะขนาดนี้เนี่ยยังไม่เอาไปเป็นของตัวเองอีก ดีจริงๆ
ฉันเห็นว่าเงินก้อนนี้มันเยอะมากเจ้าของเขาต้องเดือดร้อนมากแน่ๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะคืนเขานะคะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมฝากไว้ที่ฉันก่อนเดี๋ยวฉันตามหาเจ้าของให้เอง
เออ ไม่เป็นไรค่ะหัวหน้าหัวหน้าแค่ตามหาเจ้าของให้ฉันก็พอนะคะ
นี่เธอไม่ไว้ใจฉันอย่างนั้นเหรอ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะฉันไว้ใจหัวหน้าแล้วก็เห็นว่าหัวหน้าเป็นคนดีแต่ว่าฉันเป็นคนหาเจอฉันก็เลยอยากคืนด้วยมือของฉันนะคะ
ไอเดีย ไปพักก่อนไปกินข้าวได้แล้ว
ได้จ้ะเดี๋ยวฉันเอานี้ไปไว้แล้วเดี๋ยวตามไปนะจ๊ะ
จ้า อืม
พี่ไออร่อยไหมจ๊ะ
อืม
เนี่ยน้ำพริกตาแดงป้าไก่อะอร่อยอร่อย
อืม เออไอเดียเรื่องเงินอะเป็นไงบ้างแอบเอาไปใช้แล้วใช่ไหม
โอ้ยจะบ้าหรือไงพี่ไอฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยตอนเนี้ยรอคุณฟุกประกาศตามหาเจ้าของอยู่นะจ๊ะ
แล้วถ้าไม่เจอจะทำไง
ก็รอ หรือไม่ก็ไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจช่วยตามหาอีกแรง
ไอเดียพี่บอกแล้วเอาไปใช้ตั้งแต่แรกอะก็จบเรื่องแล้ว
โหยพี่ไอายนึกถึงใจเขาใจเราหน่อยสิจ๊ะถึงพี่ไอายเอาเงินก้อนนั้นไปใช้อ่ะพี่ไอายก็ใช้ได้อย่างไม่สบายใจอยู่ดี ท้ายที่สุดแล้วนะถ้าเงินก้อนนั้นอ่ะมันตามหาเจ้าของไม่เจอจริงๆก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงละกัน โอ๊ยมีแต่แมงวัน กินข้าวดีกว่าแมงวันตอมเต็มแล้วเนี่ย
อืม
จะได้รีบไปทำงาน
ไป
ไหนล่ะคะคุณฟุ๊กเจ้าของเงิน
ไอเดีย นี่คุณน้ำ เขาเป็นเจ้าของเงินที่เธอเจอ
ใช่ค่ะ เมื่อ2 วันก่อน ฉันต้องมาดูงานแทนพี่สาว กะว่าจะเอาเงินมาให้โฟร์แมนด้วย แต่พอดีว่าวันนั้นอะฝนตกหนักมากเลยค่ะ ซองเงินที่ฉันเตรียมมาก็เลยเปียก เลยต้องเอาผ้ามาห่อไว้แทนนะคะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ทีนี้ก็คืนเงินคุณน้ำเข้าไปได้แล้ว จะได้จบจบ แล้วเธอก็จะได้รีบไปทำงานด้วย
เออ เดี๋ยวก่อนนะคะ งั้นคุณน้ำช่วยตอบคำถามฉันหน่อยได้ไหมคะว่าเงินในห่อเนี้ยมีจำนวนเท่าไหร่
ฉันก็จำตัวเลขไม่ได้หรอกค่ะ ฉันจะเอาเงินมาให้คุณฟุกนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้น ต้องขอโทษจริงๆนะคะถ้าคุณไม่รู้จำนวนเงินอ่ะฉันคงคืนให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ
100,000ค่ะ ในห่อผ้ามีเงินอยู่100,000งงอะไรคะ ทีนี้จะคืนเงินฉันได้หรือยัง
ฉันคืนเงินให้คุณไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเงินในห่อเนี้ยไม่ใช่100,000 บาท
นี่เธอจะเรื่องมากทำไมเนี่ย คุณน้ำเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเป็นเจ้าของเงินทำแบบเนี้ยเจ้าของเงินเขาเดือดร้อนนะรู้ไหม
ใช่ คุณจะลีลาเรื่องมากทำไมคะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยฉันจะแจ้งความว่าคุณขโมยเงินฉัน
คืนเขาไปเถอะไอเดีย จะได้จบจบ ถ้าเธอติดคุกติดตารางขึ้นมาเนี่ยจะหมดอนาคตเอานะ
ใช่ จะคืนหรือไม่คืน จะคืนที่นี่หรือไปคืนที่โรงพัก เงินก็เงินฉันเนี่ย
คืนไปเถอะนะ อย่าหาเรื่องใส่ตัวเลย
ไม่ต้องคืนไอเดีย
พี่ไอ
แล้วแกเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
นี่แกมันคนงานก่อสร้างที่เพิ่งมาทำงานได้ไม่ถึงเดือนนี่ แหมแต่งหน้าทาปากก็สวยเลยนะ ไม่ทำงานหรือไง เดี๋ยวฉันก็ไล่ออกหรอก
ฉันก็เป็นเจ้าของเงินตัวจริงไง
นี่แกพูดบ้าอะไรคะ ฉันนี่สิเจ้าของเงินตัวจริง
เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าใครคือเจ้าของเงินตัวจริง ในห่อเนี้ยมีเงินทั้งหมด 99,900 บาทใช่ไหมไอเดีย
ใช่จ้ะพี่ไอายเงินห่อเนี้ยมีตามจำนวนที่พี่ไอายบอกเลย ว่าแต่ทำไมพี่ไอายถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรก ว่าพี่ไอายเป็นเจ้าของเงินห่อนี้
ฉันได้รับเรื่องร้องเรียนว่าคุณฟุกไม่มีความซื่อสัตย์โกงเงินทั้งค่าวัสดุก่อสร้างแล้วก็ค่าแรงงานฉันก็เลยลงมาเห็นกับตาว่าเป็นเรื่องจริงไหมอ๋อ คุณคงไม่รู้นะคะว่าฉันเป็นน้องสาวของคุณสิงห์พี่ชายของฉันเอง
เป็นแบบนี้ไปได้ไงอะ
รู้ด้วยไหมล่ะ
แล้วคุณเป็นใครคะ
ก็เป็นแฟนคุณฟุกไงที่ร่วมกันวางแผนจะมาขโมยเงินก้อนนี้
นี่น้ำเมื่อวานเนี่ยมีคนงานเก็บเงินได้เงินเป็นปึกเลยนะ
จริงเหรอพี่
เออแถมมันยังหัวหมอประกาศตามหาเจ้าของอีกน่าเสียดาย ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่พอดีเลย ถ้าเราได้เงินก้อนนั้นมาใช้นะ สบายแน่
มันจะไปยากอะไรล่ะพี่ คนพวกเนี้ยมันโง่จะตาย เดี๋ยวฉันนี่แหละจะปลอมตัวเป็นเจ้าของเงินเอง พี่ก็ช่วยฉันด้วยแล้วกัน
ความคิดดีว่ะ
คุณฟุกคะ ฉันไม่เคยพูดเรื่องที่คุณโกงค่าแรงฉันเลยนะคะ แต่ฉันไม่นึกเลยว่าคุณจะเป็นคนนิสัยแย่ขนาดนี้
การที่ฉันปลอมตัวไปเป็นคนงานที่นี่ทำให้ฉันได้รู้ความจริงหลายอย่าง เอาเป็นว่าฉันไล่คุณออกจากการเป็นโฟร์แมนที่นี่ค่ะ
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอโทษผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วผมจะปรับปรุงตัวครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
อย่าเลยดีกว่าค่ะเชิญคุณกับแฟนอะออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
ไม่น่าเลยเพราะคุณนั่นแหละทำให้ผมต้องตกงานเนี่ยดีนะไม่ติดคุกอ่ะ
นี่จะมาโทษฉันได้ยังไงฮะ ไม่รู้แหละ ยังไงคุณก็ต้องหางานใหม่ แล้วก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงฉันเหมือนเดิม ไม่งั้นฉันเลิกกับคุณแน่
น้ำ น้ำ
ไอเดียเธอเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มากเลยนะฉันสังเกตดูเธอมาเป็นเดือนแล้วถ้าเป็นคนอื่นนะเอาเงินก้อนนี้ไปหมดแน่เลย
แต่คุณอายก็ต้มฉันซะจนเปื่อยเลยนะคะ ตอนแรกฉันก็คิดว่าคุณอายเป็นคนงานด้วยกันจริงๆซะอีก ที่ไหนได้เป็นตั้งเจ้าของบริษัทค่ะ ในที่สุดเงินก้อนนี้ก็หาเจ้าของเจอสักทีนะคะ ฉันคืนให้คุณอายด้วยมือของฉันเลยค่ะ
ไอเดียค่าตอบแทน ฉันให้เธอนะ แล้วหลังจากเนี้ยฉันจะหาโฟร์แมนที่มีความซื่อสัตย์และมีความยุติธรรมต่อคนงานแล้วเธออะไม่ต้องเป็นแล้วนะคนงานก่อสร้างเนี่ย ฉันจะให้เธอมาเป็นแอดมินดูแลไซต์งานตรวจความเรียบร้อยของบริษัทเราแทน
จริงเหรอคะคุณอาย แค่เงินค่าตอบแทนฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว คุณอายเลื่อนตำแหน่งให้ฉันเลยเหรอคะ ขอบคุณคุณอายมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสฉัน ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะตั้งใจทำงานให้สมกับที่คุณไว้ใจ
งั้นเริ่มงานพรุ่งนี้เลยนะ
ค่ะ